สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะสวยๆมารีวิวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Isuzu D'max นะคะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า X-series สี่ประตูนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D'max หนึ่งจุดเก้า X-series นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลเองค่ะ ลูกค้าเหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ พลาสติกยังไม่แกะออกเลย คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดอยากผ่อนสบายๆก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้นะคะ ตอนนี้เรามีแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย เผื่อใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน เจ็ดกไก่มม้า หกห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครค่ะกระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเทาตัดกับสีแดงนะคะ หล่อๆเลย ไฟหน้านะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ ไฟหน้าใสๆเลยค่ะลูกค้า ไฟหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยโครงสร้างด้านในนะคะ ลูกค้ารับประกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลย บันไดข้างนะคะ สวยๆเลย บันไดข้างไม่มีช้ำเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสนะคะ และที่สำคัญเลย กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ทุกบานค่ะรับประกันเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอน ภายในนะคะ บอกเลยว่าใหม่ๆ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไม่มี ไม่มีช้ำเลยลูกค้า พวงมาลัยแบบว่าเงาๆเลยนะคะ อ่า เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเบาะก็เงาเงาเช่นกันนะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เบาะใหม่ๆเลยนะคะ แทบจะเหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ คันนี้ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ หัวน็อตสวยๆเลย น็อตสวยๆเลยนะคะ ในฝั่งของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตามที่ฟางแจ้งไปเนาะก็คือพลาสติกนะคะ ยังไม่แกะเลยค่ะลูกค้า คือใหม่มากๆเลยคันนี้ แนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตู หรือว่ากำลังมองหารุ่น X Series อยู่นะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มมากๆเลยค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบาน ภายในนะคะ พลาสติกยังไม่แกะเลย ล้อแม็กนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยค่ะ กระบะไลเนอร์นะคะ ไม่มีช้ำนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะ กระบะไลเนอร์สวยๆเลย มาพร้อมกับ roll bar นะคะ roll bar หลัง สวยๆเลยคันนี้สวยมากๆค่ะลูกค้า ไฟท้ายนะคะ เงาๆเลย เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า X Series นะคะ สีขาว เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงาน ภายในใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ใหม่มากๆ สวยๆเลย คันนี้สวยๆเลย รับประกันเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะคะ คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเพียงแค่เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถ มาเป็นลูกค้าของบริษัทเพชรยนต์ได้เช่นกันนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ ใหม่ๆ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ